อาสาพาเที่ยววันนี้น้อยพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดชุมชนประมงพื้นบ้านบ้านปลายทอน ที่นี่จะมีเรือประมงพื้นบ้านนำอาหารทะเลมาขายสดๆ ขึ้นจากเรือมาขายทุกเช้าค่ะ ไปกันที่ตลาดบ้านปลายทอนตำบลทุ่งปรังอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ตลาดแห่งนี้ทุกเช้าก็จะมีภรรยาของประมงพื้นบ้านมานั่งรอสามีที่ออกไปหาปลา โดยแม่บ้านก็จะจัดเตรียมตาชั่งพร้อมถาดใส่ปลามารอ จากนั้นเจ็ดโมงกว่าๆเรือก็จะทยอยเข้ามา แม่บ้านที่รออยู่ก็ไม่รอช้าไปช่วยลากเรือขึ้นมา โดยเรือแต่ละลำก็จะมีเครื่องลากเรือขึ้นของใครของมันค่ะ เรือใครมาถึงก่อนก็จะได้ขายก่อน อาหารทะเลมีทั้งปลา ปลาหมึก กั้ง ปูดำที่มีมากในช่วงนี้ โดยขึ้นมาถึงก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวและลูกค้ามารอซื้อของสดๆ นักท่องเที่ยวบางคนไปจองกันถึงเรือ ที่สำคัญยังราคาถูกอีกด้วยค่ะ คุณทิพย์นิภาพวงพันธ์เจ้าของตลาดบอกว่า เดี๋ยวนี้ที่ตลาดยังมีบริการต้มอาหารทะเล ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักเที่ยวอย่างตลาดแห่งนี้อีกด้วยค่ะ โดยจะคิดราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท หากต้องการน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดไปด้วย ก็จะตำให้สดๆในราคา สี่สิบ บาท นักท่องเที่ยวก็จะสะดวกสบาย ไม่ต้องไปหาที่ทำที่ต้มอีก สำหรับตลาดแห่งนี้ นอกจากจะมีอาหารทะเลแล้ว ก็จะมีอาหารพื้นบ้านมาขายอีกหลายอย่าง ผักสดๆก็มีค่ะ
ตลาดที่นี่นะคะมันเป็นวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านแถวนี้ค่ะ คือเช้าขึ้นมาเขาก็ออกออกเรือนะคะ ออกเรือตั้งแต่ประมาณ ตีสี่อะค่ะ แล้วก็จะเข้ามาถึงตลาดประมาณ เจ็ดโมงหรือหกโมงกว่าๆแล้วก็เอามาขายบนตลาดนะคะ ค่ะ ค่ะ สดๆเลยค่ะ สดขึ้นหมายถึงว่าเป็นๆทั้งนั้นนะคะค่ะ สดๆเป็นๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าไม่ใช่หน้ามรสุมนะคะ ค่ะ ราคาราคาถูกมากค่ะ ก็ปลาหมึกสดๆเมื่อกี้ก็สองร้อยบาท
เปิดขายกันทุกวันตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง สิบโมงค่ะ สอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า ด้วงคำปินใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวีรายงาน